หนูมาลีมีลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียว หนูมาลีมีลูกแมวเมียวคนมันดูคล้ายสำลี หนูมาลีไปเที่ยวที่ใด เที่ยวที่ใด เที่ยวที่ใด หนูมาลีไปเที่ยวที่ใดลูกแมวตามไปทันที
สวัสดีครับนักเรียน พบกับครูก๊อตเช่นเคยกับวิชาดนตรีไทย เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน อ่าครูก๊อตขออนุญาตถอดแว่นหน่อยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนักเรียน เพลงครั้งที่แล้วที่ครูก๊อตให้ไปคือเพลงเต้ยโขง ยังจำกันได้ไหมเอ่ย นะครูก๊อตบอกแล้วว่าถ้าท่องทุกวันนักเรียนจะจำได้นะครูก็ฝากเอาไว้เป็นการบ้านด้วย แต่วันนี้ เราหมดจากเพลงเต้ยโขงไปแล้ว ครูก๊อตมาเพิ่มเป็นมีเพลงใหม่มาเพิ่มให้ เป็นเพลงที่นักเรียนอาจจะคุ้นหูคุ้นชินกับเพลงนี้อยู่แล้ว นะ นั่นคือเพลงอะไร แทนแทนแทน เคยได้ยินไหมจ๊ะหนูมาลี เพลงหนูมาลีลูก เคยได้ยินไหม อ่าเหมือนดนตรีเหมือนกับที่เปิดต้นคลิปไปเลยนั่นคือเพลงหนูมาลีครูเชื่อว่านักเรียนต้องเคยได้ยินมาแล้ว นะพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมกันแล้ว ลุยกันเลย นะครูก็ขออยากใช้อุปกรณ์นิดนึง อ่าดูซิว่ามีเพลงโน้ตตัวอะไรมาเป็นเป็นโน้ตที่ดูคุ้นเคยอยู่แล้วไม่ได้ต่างไปจากเพลงเต้ยโขงเลยนะ ดูมีโน้ตตัวอะไรบ้างมีมี เล โด เล มี มี มีอ่าเอาแค่สี่ช่องก่อนนะครับเนี่ยสี่ช่องก่อนหนึ่งสองสามสี่นะพร้อมนะลูกลองท่องพร้อมตามครูก๊อตนะ มี เล โด เล มีมีมี อ่าได้แล้วได้ไหมอีกรอบหนึ่ง มี เลโดเลมีมีมีอืมต่อไป โน้ตก็จะซ้ำไปซ้ำมาลูก อีกสี่ช่องสุดท้ายเอออีกสี่ช่องต่อจากบรรทัดแรกนะลูกนะอ่ะเล เล เล มีซอนซอนเห็นไหมโน้ตมันซ้ำไปซ้ำมานะอีกรอบนะลูกเลเลเล มีซอนซอน อ่าอ่าทีนี้เราท่อง บรรทัดบนแรก ให้ถึงตัวสุดท้ายเลยนะอ่าพร้อมกันท่องไปพร้อมกับครูก๊อตนะ มีเลโดเลมีมีมี เลเลเล มีซอนซอน อีกรอบนะ มีเลโดเลมีมีมี เลเลเล มีซอนซอน อ่าต่อไปบรรทัดที่สองเหมือนกันเลยสี่แถวแรกสี่ช่องแรกเหมือนกันเลยเหมือนกับข้างบนเลยนะอ่ะมีเลโดเลมีมีมีอ่าเปลี่ยนสามช่องท้ายเปลี่ยนเป็น เลเลมีเลโด จบแล้วมีแค่นี้เองเพลงนี้มีแค่สองบรรทัด นะมีแค่สองบรรทัดเองลูกอ่ะบรรทัดที่สองใหม่นะ มีเลโดเลมีมีมี เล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  มีเลโด อ่าได้ไหมอ่าทีนี้ตั้งแต่บรรทัดบนมาท่องพร้อมกันนะไปช้าๆไม่ต้องรีบ ไปพร้อมๆกัน นะมีเลโดเลมีมีมี เลเลเล มีซอนซอนอ่าบรรทัดที่สองมีเลโดเลมีมีมี เลเลมีเลโดเห็นไหมไม่ยากเลยนักเรียนนะก่อนจากไปครูก็ขอให้นักเรียนกลับไปท่องเพลง หนูมาลีทุกวันแล้วนักเรียนจะจำโน้ตได้รวมไปถึงเพลงเต้ยโขงอย่าทิ้งนะครับ เปิดเทอมมาเราจะได้ตีบรรเลงดนตรีได้ นะ แล้วก็ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย